โปรแกรมจิตก่อนนอน ด้วยคำพูดขอบคุณที่ทรงพลัง จะเนรมิตชีวิต เพื่อสร้างปาฏิหาริย์แห่งคำขอบคุณ และให้จิตได้สัมผัสลึกซึ้งถึงความสุข ความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฟังก่อนนอนอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อย 21 วัน ทำให้ชีวิตพบกับความสุข ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีความสุขตลอดทั้งวัน ขอบคุณวันอันวิเศษวันนี้ของฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้พบแต่คนดีๆ เรื่องราวดีๆ ขอบคุณที่วันนี้ฉันเดินทางไปไหนก็สะดวกสบายอย่างยิ่ง ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลทุกเรื่องจากพลังที่มองเห็นและมองไม่เห็น ขอบคุณที่วันนี้ธุรกิจการงานของฉันราบรื่นอย่างมาก ขอบคุณที่ธุรกิจการงานของฉันประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่เงินทองไหลมาเทมาเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทางอย่างไม่คาดคิด ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยมั่งคั่ง ฐานะมั่นคงขึ้นทุกวัน ตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับไอเดียพันล้านจากจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันสร้างเส้นทางภารกิจแห่งการเติบโตของฉันอย่างยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่ฉันได้นำพรสวรรค์อันเลอค่าออกมาใช้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำอาชีพมหัศจรรย์อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณอาชีพมหัศจรรย์ของฉันที่สร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับฉันเสมอมา ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เรียนรู้และเติบโตด้านจิตวิญญาณไปอีกระดับ ขอบคุณที่ฉันดำรงกายจิตและวิญญาณอยู่ในพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความรักจากจักรวาลทุกย่างก้าวทุกลมหายใจ ขอบคุณที่ฉันได้รับสารจากครุผู้ทรงภูมิปัญญาอันประเสริฐ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สัมผัสกับความเมตตาของเพื่อนมนุษย์ ขอบคุณองค์ความรู้จากพ่อแม่ครูอาจารย์ ครูทุกท่านที่เมตตาถ่ายทอดให้กับฉัน ขอบคุณพ่อและแม่ที่ให้ร่างกายที่แสนวิเศษนี้ ร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขอบคุณครูอาจารย์ที่สั่งสอนอบรมองค์ความรู้ ทำให้ฉันเชี่ยวชาญในการประกอบอาชีพที่มั่นคง ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีสภาวะจิตตื่นรู้และเบิกบานตลอดทั้งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันรื่นรมมีความสุขเบิกบานกับชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณที่ทุกคนมีความสุขไปกับสิ่งที่ฉันส่งต่อด้วยความรักอันบริสุทธิ์ ขอบคุณอาหารทิพย์จากแม่โลกที่เลี้ยงดูฉันด้วยความรัก ขอบคุณพลังชีวิตจากพืชและสัตว์ที่ต่อลมหายใจของฉัน ให้ฉันอยู่เพื่อสร้างประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ขอบคุณความอุดมมั่งคั่งเหลือเฟือที่จักรวาลนำเนสู่ชีวิตของฉันตลอดเวลา ขอบคุณกัลยาณมิตรที่เป็นที่รักและปรารถนาดีต่อฉันทุกคน ขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐีที่วางใจและสนับสนุนฉันเสมอมา ขอบคุณผู้ที่อยู่ในสายงานและธุรกิจของฉันทุกคนที่รักและปรารถนาดีต่อฉัน ขอบคุณทุกการช่วยเหลือสนับสนุนจากทุกคนในเส้นทางชีวิตของฉัน ขอบคุณญาติพี่น้องเพื่อนพ้องและบริวารที่เป็นคนดีส่งเสริมสนับสนุนฉันตลอดเวลา ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ปรารถนาดีต่อฉันเสมอ ขอบคุณความโชคดีที่ฉันได้รับมาอย่างเหนือความคาดหมาย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ดูแลฉันอย่างดีตลอดมา ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน อนาคต ตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณเงินทุกสกุลทั่วโลกที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณจิตวิญญาณมหาเศรษฐีของฉัน ขอบคุณที่ฉันเป็นคนรวยง่ายแบบสบายสบาย ขอบคุณที่ฉันเป็นคนรวยระดับจิตวิญญาณ ขอบคุณที่ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แบบไม่คาดคิดเสมอ ขอบคุณที่ฉันมีช่องทางสร้างเงินและได้เงินเพิ่มขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่เงินรักฉัน ขอบคุณที่เงินพยายามหาทางกลับมาหาฉันเสมอ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็ว มั่นคง และยั่งยืน ขอบคุณที่ฉันได้ใช้พรสวรรค์และปัญญาอันเลอค่าแปลงเป็นทรัพย์มหาศาล ขอบคุณไอเดียพันล้านของฉันที่สำเร็จออกมาเป็นรูปธรรม ขอบคุณตัวฉันเองที่เลือกทำในสิ่งที่ฉันรักและมีความสุข ขอบคุณที่ฉันเป็นคนโชคดีและไว้วางใจเรื่องเงิน ขอบคุณที่ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องความรักและมีเสน่ห์กับเงินตรา ขอบคุณที่ฉันเป็นมิตรกับเงินทั่วโลก ทำให้เงินรักฉันและหลั่งไหลมาหาฉัน ขอบคุณที่ฉันมี mindset ความร่ำรวยที่ถูกต้อง ทำให้เข้าใจถึงการจัดการเรื่องเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันเป็นคนบริหารจัดการเรื่องเงินได้ดีเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณที่ฉันเติบโตทุกด้าน ทั้งด้านความรู้ การทำธุรกิจ และ mindset ที่ดี ขอบคุณการตระหนักรู้สู่อิสรภาพภายในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณแม่โลกพ่อจักรวาล ที่อุ้มชูเลี้ยงดูฉันอย่างดีเสมอมา ขอบคุณพระเมตตาจากพลังต้นกำเนิดสากล ขอบคุณพลังแห่งความรักอันบริสุทธิ์ ที่สถิตอยู่กับฉันเสมอมา ตลอดมาและตลอดไป ขอบคุณทุกสิ่งที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นฉันในวันนี้ ฉันเป็นฉันในเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วในวันนี้ ฉันมีความภูมิใจ พอใจ กับชีวิตที่แสนจะสุขสมบูรณ์ของฉัน ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขมาก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีความสุขตลอดทั้งวัน ขอบคุณวันอันวิเศษวันนี้ของฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้พบแต่คนดีๆ เรื่องราวดีๆ ขอบคุณที่วันนี้ฉันเดินทางไปไหนก็สะดวกสบายอย่างยิ่ง ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล ทุกเรื่องจากพลังที่มองเห็นและมองไม่เห็น ขอบคุณที่วันนี้ธุรกิจการงานของฉันราบรื่นอย่างมาก ขอบคุณที่ธุรกิจการงานของฉันประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่เงินทองไหลมาเทมาเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทางอย่างไม่คาดคิด ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยมั่งคั่ง ฐานะมั่นคงขึ้นทุกวัน ตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับไอเดียพันล้านจากจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันสร้างเส้นทางภารกิจแห่งการเติบโตของฉันอย่างยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่ฉันได้นำพรสวรรค์อันเลอค่าออกมาใช้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำอาชีพมหัศจรรย์อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณอาชีพมหัศจรรย์ของฉันที่สร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับฉันเสมอมา ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เรียนรู้และเติบโตด้านจิตวิญญาณไปอีกระดับ ขอบคุณที่ฉันดำรงกาย จิต และวิญญาณอยู่ในพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความรักจากจักรวาล ทุกย่างก้าว ทุกลมหายใจ ขอบคุณที่ฉันได้รับสารจากครุผู้ทรงภูมิปัญญาอันประเสริฐ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สัมผัสกับความเมตตาของเพื่อนมนุษย์ ขอบคุณองค์ความรู้จากพ่อแม่ครูอาจารย์ครุทุกท่านที่เมตตาถ่ายทอดให้กับฉัน ขอบคุณพ่อและแม่ที่ให้ร่างกายที่แสนวิเศษนี้ ร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขอบคุณครูอาจารย์ที่สั่งสอนอบรมองค์ความรู้ทำให้ฉันเชี่ยวชาญในการประกอบอาชีพที่มั่นคง ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีสภาวะจิตตื่นรู้และเบิกบานตลอดทั้งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันรื่นรมย์มีความสุขเบิกบานกับชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณที่ทุกคนมีความสุขไปกับสิ่งที่ฉันส่งต่อด้วยความรักอันบริสุทธิ์ ขอบคุณอาหารทิพย์ จากแม่โลกที่เลี้ยงดูฉันด้วยความรัก ขอบคุณพลังชีวิต จากพืชและสัตว์ ที่ต่อลมหายใจของฉัน ให้ฉันอยู่เพื่อสร้างประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ขอบคุณความอุดมมั่งคั่งเหลือเฟือ ที่จักรวาล นำเรียงสู่ชีวิตของฉัน ตลอดเวลา ขอบคุณกัลยาณมิตร ที่เป็นที่รัก และปรารถนาดีต่อฉันทุกคน ขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐีที่วางใจและสนับสนุนฉันเสมอมา ขอบคุณผู้ที่อยู่ในสายงานและธุรกิจของฉันทุกคน ที่รักและปรารถนาดีต่อฉัน ขอบคุณทุกการช่วยเหลือสนับสนุน จากทุกคนในเส้นทางชีวิตของฉัน ขอบคุณญาติพี่น้องเพื่อนพ้องและบริวาร ที่เป็นคนดี ส่งเสริมสนับสนุนฉันตลอดเวลา ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ปรารถนาดีต่อฉันเสมอ ขอบคุณความโชคดี ที่ฉันได้รับมาอย่างเหนือความคาดหมาย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ ที่ดูแลฉันอย่างดีตลอดมา ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน อนาคต ตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณเงินทุกสกุลทั่วโลกที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน อย่างต่อเนื่อง ขอบคุณจิตวิญญาณมหาเศรษฐีของฉัน ขอบคุณที่ฉันเป็นคนรวยง่ายแบบสบายสบาย ขอบคุณที่ฉันเป็นคนรวยระดับจิตวิญญาณ ขอบคุณที่ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ แบบไม่คาดคิดเสมอ ขอบคุณที่ฉันมีช่องทางสร้างเงิน และได้เงินเพิ่มขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่เงินรักฉัน ขอบคุณที่เงินพยายามหาทางกลับมาหาฉันเสมอ ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยขึ้น อย่างรวดเร็ว มั่นคง และยั่งยืน ขอบคุณที่ฉันได้ใช้พรสวรรค์ และปัญญาอันเลอค่า แปลงเป็นทรัพย์มหาศาล ขอบคุณไอเดียพันล้านของฉัน ที่สำเร็จออกมาเป็นรูปธรรม ขอบคุณตัวฉันเองที่เลือกทำในสิ่งที่ฉันรัก และมีความสุข ขอบคุณที่ฉัน เป็นคนโชคดี และไว้วางใจเรื่องเงิน ขอบคุณที่ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องความรัก และมีเสน่ห์กับเงินตรา ขอบคุณที่ฉันเป็นมิตรกับเงินทั่วโลก ทำให้เงินรักฉันและหลั่งไหลมาหาฉัน ขอบคุณที่ฉันมี mindset ความร่ำรวยที่ถูกต้อง ทำให้เข้าใจถึงการจัดการเรื่องเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันเป็นคนบริหารจัดการเรื่องเงินได้ดีเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณที่ฉัน เติบโตทุกด้าน ทั้งด้านความรู้ การทำธุรกิจ และ mindset ที่ดี ขอบคุณการตระหนักรู้สู่อิสรภาพภายในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณแม่โลกพ่อจักรวาล ที่อุ้มชูเลี้ยงดูฉันอย่างดีเสมอมา ขอบคุณพระเมตตาจากพลังต้นกำเนิดสากล ขอบคุณพลังแห่งความรักอันบริสุทธิ์ ที่สถิตอยู่กับฉันเสมอมา ตลอดมา และตลอดไป ขอบคุณทุกสิ่ง ที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นฉันในวันนี้ ฉันเป็นฉันในเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วในวันนี้ ฉันมีความภูมิใจ พอใจ กับชีวิตที่แสนจะสุขสมบูรณ์ของฉัน ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขมาก ขอบคุณ ขอบคุณ